ถั่วฝักยาวครับ ถั่วค้างนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผักสวนครัวรั่วกินได้ครับ หมดจะไข่กำลังแตกนะครับ หัวหน้ามาปลูก ถั่วกำลังใหญ่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกท่าน กดสาเบิ้งให้แน่ ถั่วเลยครับเด้อนี่ กำลังเห็ดข้างถั่วข้างบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ตะไคร้ครับลงปลูกโอ้จักหน่อยเบิ่งบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ผักไทยๆนี่ผักบุ้งครับ ผักกาดหิน พริก สวยงามมากนะครับสวยบ่พี่น้อง มะเขือ กำลังเจริญเติบโต พริก เป็นลูก พริกเป็นลูกแล้วนะครับบนต้นเป็นเต้นเลย มีแนวตายตายแต่ส่วนขั้วครับ เครือแหล่เครือเง่า หอม พริกเผ็ดด้วยครับด้วยนี่พริกปั่นห่อนี่ กำลังจอหน่อยๆครับ พริกหยวกก็มีพริกเผ็ดก็มี นี่คือแตงครับ แตงเกาหลีนะครับ เป็นจังไดบัวตุ่มๆพ่อกินเลยเด้อครับนี่ นี่ครับลูกเบลอเลยแต่ว่าบ่กินโอ้มีหนาม แตงมีขน ตรงนี้เพิ่นบ่ใครหดหรอกครับ หอมก็บ่มักน้ำครับนี่หอมหอม ปลูกไว้ธรรมชาติเลย หอมหน่อยแล้วครับเด้อ หอมเกาหลีใหญ่ๆก็มี กับงามบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยบืดบ่อยากจังน้อยนี่ท่วมหัวครับ ต้นมะเขือกับเพียงนะเอิกสิครับ น้อยขึ้น พริกเขือเถือตะไคร้นี่ก็โหระพา โหระพานะครับมีกะเพรา ผักแป้นก็มีนะครับเด้อผักแป้นก็มี บรรยากาศ น้ำเย็น ประมาณนี้ครับ ปูดหมู่บ้านเกาหลีครับหมู่บ้านเขาเจ้า ทางโซวอเลย มันก็น้ำไหลตึนๆหกโมงแล้วครับนี่ เขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เลิก กับยายนี่มันอีหลีข้าวโพด เขาปลูกต้องภูเขาจังซี่ครับ ไม่ได้น้ำก็ กดเอา น้ำไหลบึ้นๆนี่ครับ บรรยากาศ ภูเขาหน่อยๆย่ำขึ้นเสียงไก่ป่าดังสนั่นนั่นครับ อาจจะมีหมูป่ากับบ่แน่ หมูป่าหลายหลายครับเป็นสัตว์อนุรักษ์บ่กิน คนไทยรัก หัก เอาเหี่ยวมาดักเลย เพราะประเทศ ประเทศเกาหลีส่วนใหญ่มีแต่ภูเขา มีต้นม่อนนะครับด้วยต้นม่อนใหญ่นี่ครับ ต้นมอนใหญ่มีฮอตหมักมอนกินได้ โอ้หมักม่อนครับ หมักม่อนใหญ่ครับใส่ต้มไฟ อันนะขอบคุณครับที่รับชม นี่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 พี่น้อง กำลังปลูกผักสวนครัวนี่ครับ นี่ต้นกะเพราเด้อครับเด้อกะเพรากำลังงามครับ ปลูกได้ที่หามือนี่แหละครับ เอาเบียร์มาแปะ นี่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 พี่น้องหัวละผ้าเด้อ กินกับลาบหมู ปนปลา กินกับยังกระแสบครับหัวละพา พริกหยวกครับพริกหยวก พริกบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ไปตอน หกโมงห้าสิบแปดครับ ยังไม่ค่ำนะครับบ้านข้าเจ้า แตงเกาหลีครับพี่น้องโอ้หน่วยพวกใหญ่ ครับผลงานที่รอคอยมาถึงแล้ว เป็นลูกแล้วเด้อครับเด้อ นี่ก็ลูก